แก่นธรรม ธรรมบรรยายโดยท่านอาจารย์ทรงกลดมั่นสิงห์ เสียงอ่านและดนตรีบรรเลงโดย ณัฏฐ์สุชญา ภาตุบุตร เจ็ด การวางจิตก่อนตาย แสดงธรรมกลุ่ม Natural Mind เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้ปฏิบัติ การวางจิตก่อนตายทำอย่างไรคะ อยากมีความรู้ไว้ก่อน และอยากทราบด้วยว่า กรณีประสบอุบัติเหตุตายทันที ก็ดูจิตอะไรไม่ทันเลย อย่างนี้โอกาสตกนรกก็มีสูงใช่ไหมคะ ท่านทรงกลด เป็นคำถามจากท่านผู้พิพากษาท่านหนึ่งในกลุ่ม ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสมาชิก จะได้พิจารณาความตายให้เป็นมรณานุสติ คำถามนี้ขอนิมนต์หลวงปู่ดูลมาเพิ่มเติมก่อนดังนี้ จิตก่อนตาย เรื่องจิตก่อนตายนั้นสำคัญมาก หากเวลาดับจิต หากจิตดีก็จะได้ไปที่ดีๆ หากจิตหมอง จิตร้าย ก็จะไปสู่อบายภพที่ร้อนร้ายในทันใด ซึ่งจิตก่อนตายนี้เป็นของไม่แน่นอน บังคับไม่ได้ แล้วแต่วาระหรือกรรมจะพาให้เป็นไป ด้วยเหตุนี้บางคนแม้เคยทำบุญมามากต่อมาก แต่ตายไปกลับไปตกนรกหน้าตาเฉย เพราะจิตหมอง ก่อนตายก็มีบางคนแม้ชั่วแสนชั่ว แต่ตายไปกลับไปอยู่บนสวรรค์อย่างเหลือเชื่อ เพราะเกิดจิตใสตอนดับจิตก็เคยมีตัวอย่างมาแล้ว กรณีทั้งสองแบบล้วนมีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกมาแล้วทั้งสิ้น สำหรับคนที่เคยฝึกจิตมาก่อน วินาทีที่รู้ตัวว่าอย่างไรเสียจะต้องตายหรือดับจิตลงไปแน่ๆ หากทำเป็นก็อาจพลิกจิตยกขึ้นสู่ภูมิสูงไปสู่สุคติหรืออริยะ ไปสู่สุคติภพหรืออริยภูมิสถานเดียวเลยก็ได้ สำหรับวิธีตกกระไดพลอยโจรในวงเล็บสู่สุคติภูมิหรืออริยภูมิ ก็คือปล่อยวางทั้งอดีต อนาคต และปัจจุบัน อยู่กับความไม่มี ไม่เป็น ว่าง สว่าง บริสุทธิ์ หยุดการปรุงแต่ง หยุดการแสวงหา หยุดกิริยาจิต ไม่มีอะไรเลย ไม่ยึดถืออะไรสักอย่าง พระอริยเจ้ามีจิตไม่ส่งออกนอก จิตไม่หวั่นไหว จิตไม่กระเพื่อม มีสติอย่างสมบูรณ์เป็นวิหารธรรม มีสติอย่างสมบูรณ์เป็นเครื่องอยู่ หยุดคิด อย่าส่งจิตออกนอก เรื่องของการพลิกจิตช่วงสุดท้ายนี้ บุคคลนั้นๆต้องเคยฝึกมาก่อนจึงจะทำได้จริงและพอดี โอวาทธรรมคำสอน พระราชวุฒาจารย์ ในวงเล็บองค์หลวงปู่ดูลย์อตุโล ไม่รู้หลวงปู่ดูลพูดไว้อย่างนี้จริงหรือเปล่า แต่เห็นว่าถูกต้อง จึงนำมาลงให้อ่านกัน ดังได้กล่าวหลายครั้งแล้วว่า ปกติคนเรานี่ หากยังไม่บรรลุโสดาปัตติผล ที่มาที่ไปก็ไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับเสี้ยววินาทีก่อนตายว่า จิตขณะนั้นมีอาการเป็นอย่างไร แต่ถ้าบรรลุโสดาบัน ที่ไปก็แน่นอน อย่างหนึ่งก็คือ ไม่ไปอบายภูมิอย่างแน่นอน คือปิดอบายได้ ผมเคยเล่าประสบการณ์ธรรมช่วงวันพลิกโลกให้พระอาจารย์ฝ่ายวิปัสสนาใหญ่ในวัดหลวงที่กรุงเทพ ท่านเป็นพระปฏิบัติ เดินธุดงค์มามากมาย สอนวิปัสสนาให้พระภิกษุในวัดนั้นปฏิบัติธรรมกัน ท่านฟังเสร็จก็อุทานออกมาว่า ปิดอบายได้แล้วนี่ ทีนี้กล่าวถึงคนทั่วไปที่ยังไม่บรรลุโสดาปัตติผลว่า จะทำอย่างไรในวินาทีนั้น อย่าไปมั่นใจเชียวว่า ทั้งชีวิตทำบุญสร้างโบสถ์ศาลามามากมาย ไม่เคยทำกรรมชั่วเลย ตายแล้วจะไม่ไปอบาย เคยมีเรื่องเล่าว่า มีกษัตริย์องค์หนึ่งให้ทานทำบุญกับพระภิกษุมามากมายทั้งชีวิต ก่อนสวรรคตถามมหาดเล็กว่า ในท้องพระคลังยังมีสมบัติเหลือเท่าใด ตนจะทำบุญก่อนตาย มหาดเล็กทูลว่า หมดแล้วพะยะค่ะ พระราชาบังเกิดโทสะขึ้นก่อนตายเพียงขณะจิตเดียว จึงไปเกิดเป็นพญางูเหลือม ใครที่ไม่เชื่อเรื่องภพชาติ ก็อย่าเพิ่งดูแคลน อ่านอ่านไปก่อน แต่กระซิบว่า พวกที่ไม่เชื่อเรื่องภพชาติ ไม่เห็นมีใครตายแล้วไปสบายสักคน เพราะเป็นมิจฉาทิฏฐิ ในพุทธศาสนา ขณะจิตดับ คนมักจะบอกให้ท่อง พุทโธ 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 แต่สำหรับคนทำกรรมชั่วมาทั้งชีวิต ไม่มีทางจะนึก จะจำ จะท่องอะไรได้หรอก ปากท่องพุทโธ แต่ภาพกรรมชั่วที่มันทำมาหลอนใจก่อนตาย พุทโธมันต้องด้วยใจ เพราะเวลาตายใจเท่านั้นที่ไป ทิ้งกายไว้ให้ญาติพี่น้องเผาทิ้ง ทีนี้จะบอกเทคนิคก่อนตายให้นะ โปรดฟังดีๆ สำหรับคนที่กลางๆ คือไม่ได้ทำกรรมชั่วอะไรมาก หรือไม่ได้ทำกรรมดีอะไรมาก ก่อนตายให้จัดพระปฏิบัติมาที่ที่จะตาย แล้วให้ถวายสังฆทาน มีพระพุทธรูปด้วย แต่ให้ถวายเป็นสังฆทานนะ มีผ้าไตรจีวรครบ ตอนถวายให้ถ่ายรูปไว้ด้วย ถ้ายังไม่ตายในขณะนั้น ให้อัดภาพใส่กรอบวางไว้ให้เขาเห็นตลอดเวลา จิตก็จะจับภาพนั้นเป็นกุศลจิต จิตจะผ่องใส ถ้าไปในขณะจิตผ่องใส ก็ไปดีแน่นอน พระพุทธเจ้าบอกว่า หากจิตเศร้าหมอง ทุกขติก็เป็นอันหวังได้ อีกประการหนึ่ง หากเคยทำบุญใหญ่ไว้ เช่นเคยสร้างพระประธาน สร้างโบสถ์ ศาลา เป็นประธานกฐิน ผ้าป่า หรือเคยบวช เคยถือศีลอยู่วัด ให้เอาผ้าต่างๆเหล่านั้นมาวางไว้ให้เขาเห็น เมื่อจิตระลึกถึงบุญอยู่ตลอด ก็ผ่องใสขึ้นได้ นี่พูดถึงคนทั่วๆไปที่ไม่ใช่นักปฏิบัติธรรมนะ แล้วอย่าคิดว่าเป็นนักปฏิบัติธรรมจะไม่ไปนรก อันนี้ผิดมหันต์ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมเอาคนทั่วไปก่อน อีกประการหนึ่งก่อนตายให้เขาฝึกสวดมนต์ สวดอิติปิโสก็ยังดี แต่ขอให้เป็นแบบแปลนะ จะได้เข้าถึงเนื้อหา ถ้าสวดเองไม่ได้ก็เปิดเสียงสวดมนต์ แต่อย่าไปเปิดเพลงคลาสสิก เพลงป๊อป เพลงโปรดของเขาเป็นอันขาด นี่คือการกระทำที่โง่ที่สุด อยากให้เขาสบายใจเลยไปหาเพลงเพราะๆมาเปิดให้ฟังก่อนตาย เพลงเพราะๆที่เนื้อหาเศร้า จิตก็ย่อมเศร้าหมอง เพลงสนุก จิตก็ปรุงแต่งไปในทางกามราคะ จิตมีราคะนี่ถือว่าเป็นจิตเศร้าหมองนะ ไม่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าจะสอนพระโมคคราชหรือว่า โมคคราช เธอจงออกไปจากความเศร้าหมองของกาม อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวัง เห็นแล้วก็อดสงสารไม่ได้ ได้แต่บอกคนรู้จัก นั่นคือ เวลาคนเราจะตาย ก็จะเที่ยวตามลูกหลานให้มาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้า จิตกำลังสบาย กำลังผ่องใส เพราะเพิ่งทำสังฆทานไป อ้าว เหลือไปเห็นหลานตัวน้อยๆ น่ารัก เกิดความรัก ความห่วงใยขึ้นมา ในชั่วขณะจะดับจิต จิตเศร้าหมองแล้ว เกิดเป็นตุ๊กแก จิ้งจก วิ่งไล่ตามหลานอยู่นั่นเอง ดีหน่อยก็เกิดเป็นหมาในบ้าน ได้เล่นกับหลานสมใจ ใครอ่านแล้วจะหัวเราะก็ได้นะ ไม่ห้าม ไม่ห้าม หรือที่เคยเล่าว่า มีหญิงคนหนึ่งทำบุญสร้างโบสถ์ใหญ่โต ก่อนตายนึกเป็นห่วงโบสถ์ เลยไปเกิดเป็นหมาเฝ้าโบสถ์เสียเลย การทำบุญเขาให้ทำด้วยการปล่อยวาง ไม่ใช่ไปยึดบุญของกู โบสถ์ของกู หรือลูกศิษย์หลวงปู่มั่น ไปภาวนากับหลวงปู่มั่น เป็นตาของหญิงคนหนึ่ง ภาวนาไปพอจิตสงบ ก็เกิดสมาธิ นิมิตเห็นเป็นสายเชือกยาวออกจากตัวแก ไปที่ท้องหลานสาว จึงไปเล่าให้หลวงปู่มั่นฟัง หลวงปู่มั่นพิจารณาดูจึงรู้ว่า ตาลุงคนนี้ตายไปจะไปเกิดเป็นลูกของลูกหลานตัวเอง ความห่วงใยจึงทำให้วนเวียนภพชาติไม่รู้จบสิ้น ท่านจึงสอนให้ภาวนาตัด ตัดความห่วงใย เพราะตาลุงแกเป็นห่วงหญิงคนนี้มาก แต่แกเชื่อหลวงปู่มั่น แกอยากไปนิพพานมากกว่า ไม่อยากเกิดแล้ว แกก็ภาวนาตัด จนเห็นสายเชือกขาดไป หญิงคนนั้นที่กำลังตั้งท้อง ก็แท้งลูกไปเอง มนุษย์เราที่เวียนเกิดเวียนตาย เป็นลูก ผัว เมีย พี่น้องกันอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะความห่วงใยนี่แหละ ความห่วงใยทางโลกก็นิยมว่าดี เป็นเรื่องดี แต่ทางธรรมถือเป็นเรื่องก่อภพก่อชาติ สุดแท้แต่จะพิจารณาเอา ในสมัยพุทธกาลก็มีเยอะมาก ระหว่างมีชีวิตไม่เคยทำบุญอะไรเลย ก่อนตายอาศัยระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าก็ไปดีได้ ถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรมหรือผู้สนใจธรรมอย่างพวกเรา จิตก่อนตายจะปลอดภัยกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา โดยเฉพาะคนที่ฝึกสติอย่างถูกต้องอย่างที่ผมพร่ำแสดงบอกมาสองปีกว่านี่แหละ ธรรมที่แสดงก็ดี ที่นำไปปฏิบัติก็ดี มันเข้าไปซึมซับในใจไม่มากก็น้อย ตรงนี้มันดีกว่าทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารให้ทานหมื่นล้าน ยังเทียบกันไม่ได้เลย หลายคนได้ไลน์มาคุยส่วนตัวให้ฟังว่า เห็นการเกิดดับของอารมณ์มากขึ้นมากขึ้น จากการที่นำแนวการปฏิบัติที่ผมชี้แนะไปปฏิบัติ สมเด็จพระญาณสังวรตรัสว่า ทำฌานร้อยปียังไม่เท่าเห็นการเกิดดับของสิ่งที่ปรุงแต่งของจิต หรืออารมณ์เพียงชั่วขณะจิตเดียวเลย สร้างโบสถ์ร้อยหลังก็ไม่เท่าจิตสงบเป็นฌานเพียงชั่วขณะจิตเดียว ลองเปรียบเทียบดู หากท่านเจริญสติแล้ว เห็นอารมณ์เกิดดับชั่วขณะจิตเดียว บุญจะมหาศาลเพียงใด การจะเห็นอย่างนั้นได้ แสดงว่าต้องมีสติ เพราะสติเป็นตัวแยกจิตออกจากอารมณ์ เมื่อจิตออกมา ก็เห็นอารมณ์เสื่อมดับเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา อยู่ตรงนั้นเอง ขอให้เห็นสักครั้งเถิด เมื่อเห็นครั้งหนึ่ง ก็จะเห็นอีก ผมจึงบอกพวกเราที่เห็นสภาวะดังกล่าวว่า ให้รักษาความเห็นไว้ พระพุทธเจ้าบอกว่า เมื่อเห็นจงพอกพูนความเห็น พระองค์ใช้คำว่า พอกพูนความเห็น หมายถึงให้เห็นให้มากไว้ เมื่อมีสติ เห็นจิตที่ปรุงแต่งดับไปดับไป เนือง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  จนวันหนึ่งจิตตั้งมั่นเป็นสัมมาสมาธิ ก็จะเห็นรูปนามตามจริง สมาหิโตยถาภูตังปชานาติ จิตตั้งมั่นก็จะย่อมเห็นรูปนามตามจริงว่าจะถือเป็นเราเป็นใครไม่ได้ สักแต่เกิดดับ เกิดดับ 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 หาสัตว์บุคคลอะไรได้ที่ไหน ตรงนี้เรียกว่าเห็นธรรม จะเห็นอย่างพระอัญญาโกณฑัญญะเห็น โสดาปัตติผลเกิดตรงนี้ มาถึงตรงนี้ก็หมดห่วงแล้วสิเรา ปิดอบายได้ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ายังไปไม่ถึงจุดนั้นล่ะ ความเห็นที่เคยเห็นก็ไม่ได้หายไปไหน ความเห็นกับความคิดความจำนี่คนละเรื่องกัน ความคิดเสื่อมได้ ดับได้ ความจำก็ดับได้ เสื่อมได้ ทีนี้การฝึกสติจนเห็นความดับไปเสื่อมไปของอารมณ์ แม้ยังไม่ได้ดวงตาเห็นธรรมก็ไม่เสียผล หากใครเห็นสภาวะดังกล่าวในวงเล็บมีจำนวนหลายคน ก่อนตายไม่จำต้องไปทำแบบบ้านๆ อย่างที่บอกไปตอนต้น อันนั้นมันสำหรับชาวบ้านชาวตลาด สำหรับพวกเราตายทั้งทีให้มันมีภูมิหน่อย อะไรคือภูมิของเรา ก็สตินี่ไง ก่อนตายให้เอาความเห็นนั้นน้อมเข้ามาดูจิตดูใจที่กำลังจะแตกดับ จริงๆจิตไม่ได้แตกดับไปไหน ตัวที่แตกดับคือตัวจิตที่ปรุงแต่งเป็นอารมณ์ต่างๆนั่นต่างหาก หรือเรียกว่าเจตสิก ตัววิญญาณสุดท้ายที่จะนำไปเกิดปฏิสนธิวิญญาณ ซึ่งมาจากการปรุงแต่งของจิตนี่แหละ อย่าไปรู้มันเลยว่าเรียกว่าอะไร เอาเป็นว่าก่อนตายสำหรับพวกเรา น้อมสิ่งที่เห็นสภาวะการเสื่อมดับของอารมณ์มาดูจิตก่อนตายเสีย เอ๊ะ ทำไมแสดงมา มาประจวบเหมาะกับคำสอนหลวงปู่ดูลได้นะ น้อมสิ่งที่เห็นสภาวะการเสื่อมดับของอารมณ์มาดูจิตก่อนตายเสีย จิตมันจะน้อมเอง เพราะเคยเห็นครั้งหนึ่งแล้ว เพราะเห็นอารมณ์เสื่อมดับเสื่อมดับก่อนตาย จิตก็ไม่กลัวตาย เพราะเห็นแล้วว่าที่ดับอยู่ไม่ใช่จิต เป็นสิ่งที่จิตปรุงแต่งขึ้นมาต่างหาก เหมือนงูลอกคราบ ตัวที่เสื่อมดับคือคราบงูไม่ใช่งู หากเห็นการเสื่อมดับของอารมณ์ก่อนตาย ต่อเนื่องไม่ขาดสาย จิตจะออกมาตั้งมั่น เกิดสัมมาสมาธิ เห็นธรรมรู้ธรรมได้ก็ตอนนี้ อย่างที่บอกไปหลายครั้ง สติกับปัญญาเป็นของคู่กัน เมื่อมีปัญญาก็จะมีสติ เมื่อมีสติก็จะมีปัญญา สุดแท้แต่ใครจะมองเห็นได้ชัดหรือไม่ชัด เมื่อเห็นการเสื่อมดับของจิต ในวงเล็บปรุงแต่งก่อนตาย จิตจะผละออกมา ขณะนั้นจะมีสติเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ หากมีกำลังพอ จิตก็จะตั้งมั่น รู้เห็นธรรมได้ดังที่กล่าวมาข้างต้น สำหรับคนที่เคยฝึกจิตมาก่อน วินาทีที่รู้ตัวว่า อย่างไรเสียจะต้องตายหรือดับจิตลงไปแน่ๆ หากทำเป็นก็อาจจะพลิกจิตยกขึ้นสู่ภูมิสูงไปสู่สุคติหรืออริยะไป สู่สุคติภพหรืออริยภูมิสถานเดียวเลยก็ได้ สำหรับวิธีตกกระไดพลอยโจร ในวงเล็บสู่สุคติภพหรืออริยภูมิ ก็คือปล่อยวาง ทั้งอดีต อนาคต และปัจจุบัน อยู่กับความไม่มี ไม่เป็น ว่าง สว่าง บริสุทธิ์ หยุดการปรุงแต่ง หยุดการแสวงหา หยุดกิริยาจิต ไม่มีอะไรเลย ไม่ยึดถืออะไรสักอย่าง ตัดตอนมาจากคำสอนหลวงปู่ดูล จิตที่จะเป็นอริยะได้ในขณะก่อนตาย มันจะเป็นดังที่กล่าว กล่าวคือ พอเห็นการเสื่อมดับ เสื่อมดับ เสื่อมดับ จิตผละออกจากอารมณ์ อารมณ์คือการปรุงแต่งของจิต จิตที่ตั้งมั่นออกจากการปรุงแต่ง ก็คือจิตที่หยุดการปรุงแต่ง หยุดกิริยาจิต เป็นจิตว่าง บริสุทธิ์ขึ้นมา เรียกว่า พลิกจิตเป็นอริยะ แต่ถ้ากำลังสติไม่ถึง แต่เคยเห็นสภาวะการเสื่อมดับของอารมณ์มาบ้างแล้ว ฟังดีๆนะ จิตจะถอยออกมาจากการเสื่อมดับ อันเนื่องมาจากการปรุงแต่งของจิตนั้น แต่ยังไม่ทันตั้งมั่น เรียกว่า ตายระหว่างทาง ระหว่างสภาวะอริยะกับสภาวะที่ปรุงแต่ง ขณะนั้นจิตจะไม่เศร้าหมอง ความเศร้าหมองของจิตเกิดจากการปรุงแต่งของจิต เมื่อจิตผละออกจากความเสื่อมดับที่เห็นในขณะนั้น ออกจากความปรุงแต่งในขณะนั้น จิตจะเศร้าหมองได้อย่างไร เมื่อจิตไม่เศร้าหมอง สุคติภูมิจึงเป็นอันหวังได้ ภิกษุทั้งหลาย พระพุทธเจ้ากล่าวรับรองไว้เช่นนั้น นักปฏิบัติทั้งหลาย ขอให้เจริญสติ ดังแนวทางที่สรุปไว้นี้ จะเห็นสภาวะการเสื่อมดับของอารมณ์สักครั้งหนึ่ง โอกาสที่จะไปอบายภูมิจะมีน้อยมาก พอเห็นครั้งหนึ่ง มันก็จะวิวัฒนาการของมันไปเอง กล่าวคือจะเห็นอีก เรียกว่าเห็นเนืองๆ แต่ต้องรักษาความเห็นนั้นไว้ เพื่อจิตจะได้ศึกษาสำเนียกเอาไว้ใช้ก่อนตาย นอกจากนี้ยังมีนักปฏิบัติที่ปฏิบัติผิดทางเดินมรรคผิด ไปหลงว่าความคิดความเข้าใจเป็นมรรค คิดว่ารู้ธรรมแล้ว เห็นธรรมแล้ว แล้วหลงระเริงกับความเชื่อนั้น พอก่อนตายได้รับทุกขเวทนาสาหัส แต่ด้วยความที่ไม่เคยเห็นการเสื่อมดับของเวทนาอารมณ์เลย จิตจึงเข้าไปยึดทุกขเวทนานั้นไว้อย่างช่วยไม่ได้ เกิดนึกขึ้นในใจ สงสัยในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าขึ้นมาก่อนตายชั่วขณะจิตนั้น แค่ยึดทุกขเวทนาก็เศร้าหมองพอแล้ว นี่ยังบังอาจปรามาสพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอีก ความเศร้าหมองแห่งจิตย่อมเกิดเหลือขนานับ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อจิตเศร้าหมอง ทุกขติย่อมเป็นอันหวังได้ นักปฏิบัติรายนี้จึงมีที่ไปคืออบายภูมิอย่างไม่ต้องสงสัย มีนักปฏิบัติอีกพวกหนึ่ง ชอบเพ่ง เข้าฌาน จิตรวม ก่อนตายก็เข้าฌานไปเกิดเป็นพรหม แต่การเข้าฌานของพวกนี้ต้องทำเป็นวสีคือคล่อง จะเข้าเมื่อใดก็ได้ พวกนี้ตายนอกฌานก็ไปเกิดเป็นพรหมในวงเล็บชั้นต่ำได้เหมือนกัน แต่บางคนยังไม่คล่องก่อนตายจะพยายามเข้าฌาน พอเข้าไม่ได้ นึกโมโหขึ้นมาเป็นไง เรียบร้อย อบายภูมิ ก็เลือกเอาว่าจะเดินทางใดที่ปลอดภัยที่สุด สำหรับพวกที่ตายด้วยอุบัติเหตุ ตายทันที เรียกว่ากรรมตัดรอน พวกนี้ที่มาที่ไปไม่แน่นอนเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่จะเป็นสัมภเวสีเร่ร่อนอยู่แถวนั้น เพราะยังไม่ถึงอายุไข พวกตายด้วยกรรมตัดรอน บางคนก่อนตายนึกถึงพระก็ไปดี หมายถึงที่ตายเขาอยู่ตรงนั้นนะ อย่างบิดาของพระอาจารย์รูปหนึ่ง รถชนตายเมื่อสามสิบปีก่อน พอตอนหลังท่านภาวนาดี ส่งจิตไปดูว่าพ่อไปอยู่ไหนนะตอนนี้ ปรากฏว่ายังเดินอยู่แถวที่รถชนตายอยู่เลย ดีที่สุดก็ขอให้ฝึกสติกันไว้ อ้อ และอย่าเข้าใจผิดนะว่า ตายแล้วจะไม่มีสติ สติที่ผมบอกให้ฝึก มันตามไปช่วยท่านได้แม้หลังตาย เพราะสติกับกายคนละอันกัน กายเท่านั้นที่ตาย สติไม่ได้ตายไปด้วย ถ้าเราฝึกสติกัน มันก็ติดใจไปนั่นแหละ อย่างรถชนตายตอนถูกชน แม้จะไม่มีสติ แต่พอตายจิตออกจากร่าง สติที่เคยฝึกก็จะกลับมาช่วยทำให้จิตเราผ่องใสขึ้นมา ไปสู่สุคติได้ในที่สุด คนที่ฝึกสติจนเห็นการเสื่อมดับของรูปนามอารมณ์นี้ แม้ยมทูตยังเคารพยำเกรงเลย เพราะตัวยมทูตเองท่านยังทำไม่ได้เหมือนเราเลย พวกนี้จะเคารพคนมีธรรมในวงเล็บที่ปรากฏในใจมาก ดังนั้นอย่าคิดว่าตายแล้วสติจะแตกดับไปด้วย เห็นเด็กบางคนไหม เกิดมาอายุไม่เท่าไหร่ ก็เข้าใจเรื่องการฝึกสติได้ พูดได้คล่องปาก เพราะเคยฝึกมาก่อนตาย มันก็ตามติดมาเท่านั้นเอง อย่างที่ผมบอกเสมอ ซึ่งบางคนบอกว่าเหมือนเป็นโวหาร บางคนก็หัวเราะ จำได้ไหมที่ผมพูดบ่อยๆว่า ถ้าท่านไม่ทิ้งธรรม ธรรมก็ไม่ทิ้งท่าน ธรรมที่กล่าวถึงหมายถึงสติ สติคือธรรมแท้ คือแก่นของธรรม แก่นของธรรมคือสติ พระอริยเจ้ามากมาย ต่างก็พูดเสียงเดียวกันแบบนี้ ถ้าท่านไม่ทิ้งธรรม ธรรมก็ไม่ทิ้งท่าน หมายถึง ถ้าท่านไม่ทิ้งสติ สติก็ไม่ทิ้งท่าน สติจะตามท่านไปตลอด จะช่วยท่านให้พ้นจากอบายภูมิได้ในที่สุด จิตที่มีสติกำกับ แม้กายเนื้อแตกดับไปแล้ว สติก็หาดับไปด้วยไม่ พวกเทวดาพรหมต่างๆเหล่านี้ก็ไม่มีอะไร เป็นจิตดวงหนึ่งเท่านั้น เพียงแต่เป็นจิตที่ยังไม่ว่างแท้ ยังปรุงแต่งอยู่ จิตว่างแท้ก็คือจิตของพระอรหันต์ ที่อยู่ของพระอรหันต์ก็คือพระนิพพาน ซึ่งไม่สามารถบอกได้ว่าอยู่ที่ไหน แต่มีอย่างแน่นอน พระพุทธเจ้าตรัสรับรองว่า นิพพานมีอยู่จริง แต่บอกไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหน เพราะไร้สภาวะการปรุงแต่งนั่นเอง